ห้ามยื่นมือ ห้ามยื่นขาออกนอกตัวรถพ่วงเป็นเด็ดขาดนะครับ มาสวัสดีมีแฮงแข็งเงินคือเก่าได้อพี่น้องเขาไปเลยพาเด็กน้อยไปเล่นน้ำตก ไปเล่นน้ำตกกัน แอวหลายเอาไป
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้อง
เรามีรถพ่วงเราก็ไปรถพ่วง
ไปลุงเด้อ
อย่ายื่นแขนยื่นขาออกนอกตัวรถนะลูก ไป
โอ้
ระยะทาง2 กิโล ไปกันเลย
บิดเลย บิดเต็มที่เลย
จะทิ่มแก้วไม่ทิ่มแก้วอยู่ที่ลุงเก่งนี่โซเฟอร์อ้าวลุงเก่งลุย <laughs> เอามันกันใหญ่เลยเห็นไหม
วัน
อ่ะ
ไปนอน
จอดร้านค้าก่อนเด้อบาดนี ร้อนไหมลูก เอาเด็กๆอดทนหน่อย อยากไปแอวอยากไปก็ต้องอดทนนะลูกมาเดี๋ยวซื้อของแป๊บกองทัพเดินด้วยท้องเอาอะไรบ้างลูก
หนูเอาเลสิ
เลสีเขียว นม เอานมด้วยใช่ไหม
นมแถมให้เหรอ
โอ้โหนมแถมได้ไงเลนี่ไง ใช่ไหมเลนี่ไหม
เลเนื้ออร่อยนะ
อ้าว ซื้ออุปกรณ์กองทัพท้องให้เด็กก่อน เดี๋ยวหิวเพราะว่าเราจะขึ้นไปทางภูเขานะครับ ไปทางภูเขามันจะมีน้ำตกเล็กๆพาไปเที่ยวน้ำตก
ตอนเช้าไปเจอ ตอนเช้าไปหาป่า
เอาหมวกหล่นหมวกหล่นเร็วแล้วลูกวิ่ง
นี่อะไรต่อมานี่เอามา
เอาขึ้น
โอ้กำลังไลฟ์สดคือ
โอ้ย
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วไป
โอ้ย
ขึ้นดีๆนั่งดีๆ เดี๋ยวให้ลูกขึ้นก่อน
มา
ไป นั่งลงนั่งลง โอเคไปเลย
ไป
ใกล้ถึงแล้ว
ที่จะมา
อะไร
ต่อ
อย่าเพิ่ง
เอาลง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 
ยังไม่ได้ลงเลย
โอ้ยเด็กหน่อยต่อยดากเอ้ย
ถอดรองเท้าก่อนเลย
แหมรถพ่วงซื้อมาตั้งไม่รู้กี่ล้าน เอ้า ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
ถอดรองเท้าก่อนลง
ไปไปไป
เอาไฟลงมา
ไปลงไปลงไป
ทำไมต้องถอดรองเท้าอ่ะ
มันจะตุลุดสิลูก ระวังตุลุดนะ น้องปิ่นระวังนะลูกเดี๋ยวระวังตุลุดไป นี่คือ เคลื่อนไหวยังไง ฝั่งนี้จะเป็นภูเขา ภูเขาแล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาแล้วก็จะมีน้ำตกนะครับน้ำเขาเรียกว่าน้ำมันผุดขึ้นมาจากบ่อ เขาเรียกว่าน้ำออก ครับ น้ำจะใสเย็นดีมากเลยน้ำมันจะผุดขึ้นจากบ่อโดยปาฏิหาริย์ คือ คล้ายๆน้ำพุร้อนครับแต่อันนี้เป็นน้ำพุเย็นเย็นมากแล้วก็ สามารถ กินได้ดื่มได้ใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะเลยเพราะว่า มันเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาจากบ่อ เพราะว่างอยโพนเคยไปที่ต้นน้ำแล้ว รู้สึกว่าจะเป็นวัดป่าเลยนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ8ช่อง8รูเนี่ยที่มันผุดขึ้นมาจากดินนะ ผุดขึ้นมาจากดินโดยที่ปาฏิหาริย์เลย เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว แล้วก็แต่ละปี ก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ มาไหว้ น้ำออกคือเป็นน้ำเลี้ยงหมู่บ้านเลี้ยงตำบลเลยก็ได้ เลี้ยงอำเภอเลยก็ได้นะครับ ไปดูกันเลยนี่ นี่เด็กๆมาแล้วสนุกกันเลย อ้าวนี่ไง น้ำใสมาก ใสเย็น
ลงมาในเลยป้า
ฮะ ได้ไม่ลึกโอเคครับ ไปขอจะพาไปตัวน้ำได้ไหมขอตัวน้ำบ่ายก่อนลุงลอยขออนุญาตตรวจแป๊บนึงนะ
จะป้าจับให้จับได้ไหม
โอ้ย อุ้ยเนาะ <laughs> ไม่ต้องลงมาลึกนะ
ไอ้ป้าใหญ่
พาได้หน่อยมาเล่นน้ำครับป่านนี้น้ำตกเข้านี่ละ โอ้ยสบายเลยเย็นดีครับ หาเรื่องนั้นอย่าลงมาลึกนะตรงนี้มันลึกมากเลย ครับนี่ ตรงนี้ลึกมากเลย เป็นน้ำที่แบบไหลไปจากธรรมชาติ ที่ ตำนานที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่ามาเนาะว่ามันผุดขึ้นมาจากบ่อ เป็นบ่อน้ำออกแล้วก็ไหลมาเป็นลำธารแล้วก็มีน้ำตกตรงนี้แหละครับ เย็นดี ว้า นี่แหละครับ เย็นสบายเลย เพิ่นว่า สัญญาณเข้าไปในน่ะไปเก็บผัก มันสิมีผักหนามเด้บัดนี้ ข้างในสิมีผักหนาม อันนี้คือบรรยากาศของ ไอ้บ้านนาดอกไม้นะครับเด้อ อำเภอวังสะพุงครับ เห็นบ่ต้นผักหวานมั้ยเจ้าแน่เห็นบ่เอ้ยต้นผักหวานต้นผักหนาม มันสิมีผักหนามดิย่างไปเรื่อยเก็บผักไปน้ำทางก็ได้ นะครับ แต่ว่าอันพาเด็กหน่อยมาเล่นน้ำมันฮ้อน ที่เฮียนก็ฮ้อน มาลงมาลงมา โอเค
นี่ไงน้ำตกมาเล่นสิ
โชกุน อันนี้คือ น้ำอมฤต <laughs> ปกติลุงงอยจะไม่ค่อย ดื่มเท่าไหร่ครับแต่ว่าวันนี้ขอ
อ่า
ขนมเด็กๆมากินขนมก่อน
เย้
จิมเย่จิมเย่
ใครไม่กินขนม
ปีโป้ปีโป้
ไม่ให้เล่นน้ำเร็ว
ขนมว้าว
ระวังเจ็บ
อยากไปทาง
ค่อยๆเอาขาแตะๆดูถ้าเลยโขดหินก็กลัวมันจะ
ไม่เป็นไรหรอกลุงงอยอยู่ไม่ต้องกลัวตกน้ำ ถ้าตกลงไปลุงงอยก็จะให้มันตกเสื่อม <laughs>
เธอนี่มัน
ฉันว่าเธอว่าฉันร้ายเหรอ
ก็ใช่เลย
เหรอ แล้วฉันก็ห่วงเธออยู่นะ
แล้วไง
เอ้า แล้วฉันไม่ห่วงเธอฉันจะพาเธอมาเที่ยวทำไม เธอน่ะตัวแหล
ตกน้ำตายไปเลย
เชอะ
เธอนี่แหละ
เล่นละครกับหลานนะครับเด้ออ่ะมาลูกมาอย่าไปเชื่อมเห็นมันจะโดนกัน มาเลยอย่ามาเกาะไปด้วย อันนี้โตแล้วว่าทำไปตรงนี้ เร็วเร็ว
ไปหาลุงมาไปดู
หานี่ดิ
เดี๋ยว ชุดตัวสีแดงวะ
มานี่มานี่มานี่โอ้ยจมแล้วเก่งมาแล้ว น้องเก่ง เนียบลง เอาขา เหยียดให้ตรงเหยียดให้ตรงเหยียดให้ตรงอย่ามาก่อหลายคน ไอ้ตัวเล็กขึ้นไปตรงบน เอาเหยียดขาให้ตรงเนี่ย เอาขาตีน้ำ มือเฮ้ยอย่าไปจมดาบ เอาไหว้ ไหว้ ไหว้มองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไปเลี้ยวขวา มองไปข้างหน้า ไปเร็ว ไปนู่นไปนู่นไอ้ไหว้ไหว้อย่าไปสนใจคนอื่นไปนู่นไปเร็วเร็วไปเอา ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง น้องปินมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างได้เล่นน้ำแล้วลูก ว่ายน้ำเป็นยัง
เจ็บได้แผลด้วย
เจ็บได้แผลด้วยเห็นไหมบอกแล้ว อ้าวโชกุน
สนุกมากเลย
เหรอว่ายน้ำเป็นยัง เป็นแล้วใช่ไหม ว่ายน้ำสู้น้องปิ่นได้ไหม น้องปิ่นว่ายน้ำเป็นยัง
เป็นแล้ว
โอ้โหขี้โม้ โชกุนว่ายน้ำเป็นยัง
แต่ว่ามีแค่ชูชีพเท่านั้นแหละ
ไป พูดไทยแล้วปวดกกลิ้นกลับบ้าน ไปแล้วครับบ้านนี่
กลับบ้านบ่
โอ้กลับแล้วกลับแล้วโง่กลับแล้ว
โอ้โตโตโต
อากาศดีมากไปเดินทาง ขึ้นรถพ่วงเรามา ห้ามยื่นมือออกนอกตัวรถ นะห้ามยื่นขาออกนอกตัวรถเด้อ ไปเลยลุงเก่งด้วย
ไปยัง
ไปเลย
ไปเลย